1,990 บาทค่ะ
บลูมา เห็นได้ชัดว่าบูเป็นคนสบายๆมาก
ใช่ครับ
บูมีความอินดี้มาก อินดี้หลายคนก็พูดกันอินดี้อินดี้แปลว่าอะไร อินดี้มีความอินดี้มีความสบายๆ
ใช่ครับ
บูครับ
ครับ
คุณทำอาชีพอะไรครับ
ค้าขายครับ
คุณขายอะไรครับ
ขายสร้อยพระครับ
ขายสร้อยพระโอ้อย่างคุณไม่น่าขายสร้อยพระ คุณน่าจะค้าของเถื่อนนะครับ
ของผิดกฎหมาย
โอ้โห โทษฮะอันนี้แฟชั่นหรือหมาฟัดคุณมาเนี่ยน้ำลายผมไหลเลยโอเค คุณพร้อมนะฮะ
พร้อมครับ
โอเคคว้ารางวัลกลับไปให้ได้นะครับ Right Price ทาย1ได้2นะครับทายราคาถูกรับ2ชิ้นนี้ไปเลยตอนนี้ติวเตอร์กับเอิร์ลกำลังทะเลาะกันนะครับ ว่า 11,900 บาทเนี่ยเป็นราคาอะไรติวเตอร์ก็เชื่อเหลือเกินว่ามันเป็นเครื่องซักผ้า เอิร์ลคิดว่าเป็นกระเป๋าคุณตัดสินหน่อยสิครับตอบถูกเอา2ชิ้นนี้ไปเลย
กระเป๋าฮะ
ตอบมาแล้วว่ากระเป๋านะครับโอเค ถ้ากระเป๋าใบนี้ราคา 11,900 บาทนะครับคุณรับ2อย่างไปเลย แต่ถ้าเกิดไม่ใช่คุณไม่ได้อะไรนะฮะแต่คุณจะได้ gift voucher เพื่อซื้อรองเท้าผ้าใบสักคู่ เอาไว้ออกงานนะครับโอเคจะได้ไม่ลากแตะไปนะฮะ ผมประชดนะฮะโอเคเอาละฮะใช่ไหมใช่กระเป๋าไหม
ใช่ไหม
ใช่ไหม ใช่ไหม ใช่ไหม ใช่ไหมล่ะเปิดมา เปิดมาโอ้โห น่าเสียดายฮะไปเลยฮะโอ้โห น่าเสียดายจังเลย
แต่น่าจะมีโชค มีโอกาส
ครับผม
ไปวงโลกนำโชคกันเลยค่ะ
ไปเลยครับ